นี่เหรอ
อ่ะ Finger number one finger number one ต่อไป finger number two finger number two แล้ว finger number two อ้าวเมื่อกี้กดถูกแล้วนี่ อ่าต่อไป finger number three กดตามคุณครูนะครับ อ่ะ นี่ดู เอามือตามคุณครูเลยนะ finger number one อ่ะสามสี่ finger number one เก่งมาก ต่อไป ต่อไป ตัวถัดไป finger number two เก่งมาก ต่อไป ต่อไป number three นะคะ finger number three เก่งมาก ต่อไป finger number four นี่ finger number four สุดยอด ต่อไปตัวสุดท้าย อ่ะ finger number five อ่ะโด ต่อไปวางมือครับ เร เร มี ฟา ซอน เก่งมาก ต่อไปโด เร มี อ้าวมี มีนิ้วนี้ มี มี ก็เลย นิ้วนี้ นิ้วนี้ มี
นี่เหรอ
ใช่ เก่งมาก ต่อไปมีอีกรอบ ฟา เล เลนี่ เล เล มี นิ้วกลาง นิ้วกลาง นิ้วกลางอยู่นี่ มี มี อ้ายมี เก่งมาก ต่อไปโด เล มี อุ้ย เก่ง ซอน ซอน ฟา ฟา มี เย้ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่ง